สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Fin Fin series ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแอดก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นซีรีส์จีนนะคะ เรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ค่ะนำแสดงโดยหยวนปิงเหยียนนะคะ จากปลดผนึกหัวใจหวนรักค่ะ ที่ทำคนดูหลงหนักมากจากบทบาทเฉียนจีค่ะ คุณหนูรองแห่งสำนักเศร้าหยาง ผู้มีหกสัมผัสบกพร่อง ใสซื่อนะคะ แต่ขี้เกียจบำเพ็ญเพียรค่ะ ประกบคู่กับพระเอก ZhengYecheng ค่ะ จากคำสาปนิทราอลวนค่ะ แม่ทัพเชียนเหยา ซึ่งเป็นเทพแห่งสงครามค่ะที่เก่งกาจเย็นชาไม่สนใจในอิสตรีนะคะ ที่ตกสาวๆไปเต็มๆค่ะ โดยในเรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์นะคะ จะเป็นเรื่องราวขององค์หญิงฉางเล่อค่ะ หรือหลิวหลิงผู้ที่เอาแต่ใจ จนได้รับการกล่าวขานว่าองค์หญิงผู้เย่อหยิ่งข่มเหงผู้ชาย รังแกผู้หญิง ไม่รู้จักมารยาทคืออะไร บ้าตัณหาก่อกรรมทำชั่วค่ะ เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจที่สุด ทุกคนต่างก็ขยาดนาง และไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าแต่งงานด้วยค่ะ ที่ว่าบ้าตัณหานะคะ เพราะว่าเวลาที่นางเอกค่ะทะเลาะกับคนในครอบครัว นางจะชอบไปแอบกินเหล้าที่กองสังคีตเป็นประจำค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ นางเอกจะเป็นคนที่จิตใจดีมากค่ะ แต่จะร้ายกับคนที่ร้ายกับนางเท่านั้น กับองครักษ์หนุ่มเสื้อแพรค่ะ หน่วยกิเลนทองสุดเย็นชา จนได้รับฉายายมทูตหน้าตายค่ะ ที่ต้องมาร่วมกันคลี่คลายคดีใหญ่ๆต่างๆนะคะ จนได้รับฉายา
จู้ชิงหาวร่วมกันค่ะ
เป็นซีรีส์ costume drama นะคะ เป็นแนวย้อนยุครักโรแมนติก สืบสวนสอบสวนปนตลก ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่อง ใต้เท้าองครักษ์เสื้อแพรของข้า เนื้อเรื่องก็จะพูดถึงฉางเล่อจินจูค่ะ หรือหลิวหลิงท่านหญิงผู้สูงศักดิ์และก็เอาแต่ใจ แต่สวยน่ารักมีเสน่ห์มาก ได้บังเอิญมาพบกับองครักษ์เสื้อแพรรูปงามนามว่าเฉินเยี่ยนนะคะ เป็นคนเคร่งขรึมค่ะเย็นชามาก เมื่อเจอกันครั้งแรกค่ะในวันเกิดของนางเอก ที่นางทะเลาะกับแม่เลี้ยงค่ะ ซึ่งแม่เลี้ยงก็จะเป็นคนที่เลวร้ายมากๆนะคะ ต่อหน้าคนอื่นๆจะแกล้งทำเป็นคนดีค่ะ ยอมนางเอกทุกอย่าง แต่พออยู่ด้วยกันแค่สองคนค่ะ นางก็จะแสดงความร้ายกาจกับนางเอกหลิวหลิงนะคะ นางเลยหนีออกจากบ้านไปที่กองสังคีตเหมือนเดิมค่ะ ขณะที่พระเอกก็กำลังไล่ล่าผู้ร้ายนะคะ ไปจนถึงที่ที่นางเอกเมาหลับอยู่ค่ะ เขาโดนยาสลบก่อนหน้าทำให้กำลังจะหมดสติไป นางเอกตื่นขึ้นมาเห็นนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าช่างเป็นคนที่โดดเดี่ยวเหมือนกันกับนาง นางก็เลยเอาเหล้าให้เขาดื่ม และกำลังจะจุมพิตเขาค่ะ พระเอกได้สตินะคะ จึงรีบตามคนร้ายไปทำป้ายแขวนเอวหล่นไว้ทำให้นางเอกรู้ว่าเขาเป็นใครค่ะ นางเอกตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกพบนะคะ จึงพยายามใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีค่ะ เพื่อตามจีบพระเอก แต่ไม่อาจละลายภูเขาน้ำแข็งพันปีลูกนี้ได้ แต่ว่าพระเอกค่ะก็น่าจะมีใจให้นางเอกแต่ไม่แสดงออก เพราะว่าเขาจำตอนที่เป็นเด็กได้ค่ะ ที่กำลังโดนลงโทษอยู่แล้วนางเอกมาแกล้งเขา ซึ่งนางเอกก็เตาะผู้ชายเก่งตั้งแต่เด็กๆเลย ที่พระเอกคิดถึงทีไรเป็นต้องแอบยิ้มคนเดียวค่ะ ซึ่งทั้งสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลึกลับมากมายนะคะ นับตั้งแต่นั้นพวกเขาก็ได้เริ่มต้นการเดินทางที่ตลกขบขัน กับการไล่ล่าตามหาความรักค่ะ ที่พระเอกโดนนางเอกกระทำที่เผลอเป็นไม่ได้นะคะ ต้องโดนนางเอกเอาเปรียบตลอดค่ะ จับนิดจับหน่อยกอดนิดกอดหน่อย แถมมีการแอบดูตอนพระเอกอาบน้ำไปอีก โดนจับได้ก็แถไปจนรอดได้ค่ะ ซึ่งได้นักแสดงมากฝีมืออย่างนางเอกสาวสวยนะคะหยวนปิงเหยียนค่ะ ก็แสดงออกมาได้น่ารักน่าเอ็นดูมาก พระเอกก็แอบมีใจแหละดูออกค่ะ แต่ก็นิ่งมากเย็นชามาก แต่ก็ใส่ใจเก่งค่ะ เราก็ต้องไปดูนะคะว่านางเอกจะหาวิธีอะไร มาพิชิตใจพระเอกค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ติดตามชมกันได้ทาง อ้ายฉีอี้ค่ะ ที่ on air ไปแล้วเมื่อคืนวันที่ 16 เมษายนจำนวนทั้งหมด 24 ตอนค่ะ ซึ่งก็ทำคนดูชื่นชอบเป็นอันมาก คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย